ถ้าเราไปดู กลุ่มคนอ้วนเนี่ยคนอ้วนมากๆเนี่ยจะอยู่ที่อเมริกานะครับ พอหลังจากยุคเบบี้บูมไปหลังจากที่เขาชนะสงครามโลกครั้งที่สองไปเนี่ย ความสุขสบายทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็หลั่งไหลไปที่อเมริกานะครับความกินดีอยู่ดีมันก็สูงนะครับ การกินอาหารที่ ที่กินได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันมีให้กินอาหารไม่ได้ขาดแคลนนะครับมันก็เป็น มันก็เป็นความสุขสำราญแบบหนึ่งแล้วเขาก็ก็ใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับกินในทุกอย่างจนน้ำหนักตัวมันขึ้นนะแล้วก็เริ่มเริ่มเกิดโรคต่างๆโดยเฉพาะยิ่งโรคอ้วนแล้วก็ เรื่องของความดันเรื่องของคอเลสเตอรอลอะไรแบบนี้ไปนะครับ กลไกของการรักษาเนี่ย ใน ในในทาง เมื่อก่อนนะครับ เขาก็จะรักษาตามอาการนะแต่ยังไม่มาคุมอาหารนะยังไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรื่องของการกินอาหาร ก็คือจะเป็นการเรื่องของกินอาหารเหมือนเดิมสามมื้อเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใช้ยาลดความดันนะส่วนคนที่เริ่มมีสภาวะของ ของความเป็นเบาหวานเนี่ยก็ต้องกินยาเบาหวานด้วยนะครับ แล้ว ส่วนของเบาหวานเนี่ยมันเหมือนกับโรคที่ ที่รักษาไม่หายนะกลายเป็นว่าพอเริ่มเริ่มเสียสมดุลแล้ว แล้วฮอร์โมนมันผิดเพี้ยนเนี่ยการกินยาเนี่ยเป็นการควบคุมน้ำตาลเนี่ยจะต้อง เหมือนกับว่ากินยาตลอดชีวิต คือผมผมเข้าใจนะผมเคยอ่านงานอยู่ว่ามันมีคนที่ตัว ตัวตัวอินซูลินมันมีปัญหาอันนี้คือเป็นเบาหวานโดยกำเนิดหรือว่าเป็นเบาหวานตั้งแต่ช่วงเด็กอันนั้นคือเขาต้อง เขาต้องฉีด ฉีดอินซูลินนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ซึ่งมันมีการเสียสมดุลของ ของตัวฮอร์โมนตัวนี้มันไม่ได้มาจาก มันไม่ได้มาจากพันธุกรรมซะทีเดียวแต่ว่ามันเหมือนกับว่าในเมื่อวิธีการอื่นไม่มีเนี่ยการกินยาก็เป็นคำตอบแรกๆนะครับในการใช้ชีวิตครับทีนี้ ไอ เอฟ มันมาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ ไอ เอฟ มันมาเกี่ยวตรงที่ว่า เมื่อ เวลามันผ่านไปเนี่ยตัววิทยาศาสตร์ตัวข้อมูลที่เขาสะสมกันมาเนี่ยมันก็ไปถึงจุดที่ เอออธิบายได้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น เรากินอาหาร บ่อยหลายมื้อนะครับบางคนมากกว่าสามอาจจะห้ามื้อเนี่ยก็เพราะว่า เราขาดพลังงานนะครับพลังงานหลักที่เราใช้ในการเคลื่อนไหวร่างกายหรือการคิดนึกทั้งหลายแหล่เนี่ย มันเป็นพลังงานที่อยู่ในกระแสเลือดซึ่งจะเป็นพลังงานจากน้ำตาลซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันน้ำตาลมันหมดเนี่ยมันก็จะมันก็จะมันก็จะล้ามันก็จะ ออกอาการแบบว่า เหนื่อย แต่ว่าในความเหนื่อยเนี่ยมันยังไม่พอที่จะไปดึงพลังงานสะสมมาใช้นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้มีเวลา เตรียมการกับเรื่องพวกนี้มากนักเพราะว่างานทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเร่งนะครับ ตั้งแต่ยุคปฏิวัติไอน้ำมาแล้วที่มันมีเครื่องจักรที่ต้องเดินตลอดเวลา เมื่อมันมีเครื่องจักรที่เดินตลอดเวลามันก็จะต้องมีคนเฝ้าเครื่องจักรที่ไม่หลับ นะครับ โอเคว่าแบ่งเป็นกะแล้วก็ยังเฝ้าแต่ว่าในการที่เรานั่งดู ไอ้เครื่องจักรมันวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยมันก็มีความเหมือนสะกดจิตตัวเองนะมันก็มีความล้าของสายตามันก็มีสภาวะต่างๆการกระตุ้นประสาทการ บังคับตัวเองไม่ให้หลับเนี่ยแล้วก็การที่จะต้องมีเรี่ยวแรงในการหยิบชิ้นงานออกอะไรแบบนี้ มันบีบคั้นจนเราต้องกินน้ำตาลเยอะขึ้นนะครับ น้ำตาลตัวแรกๆที่เข้ามาในระบบแล้วก็ขายดีก็คือโคคาโคล่านะครับต่อมาก็กลายเป็นเป๊ปซี่แล้วก็เป็นน้ำอัดลมทั้งหลายก็คือเข้ามาเพื่อเพื่อตอบสนองฟังก์ชันนี้ว่าเราต้องการ ต้องการสารอาหารนะครับต้องการการกระตุ้นนะครับแต่อาจจะ พอมาอีกยุคนึงก็เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชูกำลังซึ่งมันจะให้ผลตรงกว่า นะครับก็คือกระตุ้นกระตุ้นระบบประสาท เติมวิตามินเข้าไปแล้วทำให้เราตื่นตัวมากขึ้น มันรวมทั้งเรื่องของการที่ต้องอ่านหนังสือหนักก่อนสอบด้วยนะ คือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการเพื่อ เพื่อรับใช้ทุนนิยมนะครับแล้วเราก็เดินทางตรงนั้นมายาวนาน ครับ อ่าพอมาถึงจุดที่ ความดันมันสูงนะครับอาจจะผมนี่ก็สูงนะผมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับของอาจารย์บีนะขึ้นไปหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยนะครับบางครั้งขึ้นไปสองร้อยกว่า แล้วก็ตัวเส้นเลือดมันแตกไปแล้วนะครับแต่ความดันมันไม่ได้ลดลงนะครับ แนวโน้มที่มันจะมีความเสี่ยงของการแตกเพิ่มมันมีอยู่สูง แต่ว่าการรักษาด้วยยาอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตแย่นะครับการที่จะคีบความดันลงมาโดยที่ขยับไปไหนไม่ได้เหมือนหลับทั้งวันเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ จนกระทั่งมาเจอหมอคนเก่าที่เรากลับมาหาอีกครั้งเนี่ยนะแล้วก็โอเคว่าคุยกันเรียบร้อยก็สรุปว่าจะต้องต้องทำ ไอ เอฟ นะครับ ตัวคุณหมอเองเขาก็ทำนะคือเขาก็ทำแล้วก็ทำหนักด้วยนะ เท่าไหร่นะสิบหกแปด สิบหก สิบหกแปดสิใช่ นะฮะ สิบหกแปดตอนแรกมาสิบสอง สิบสองคุณหมอสิบหกแปดมานานแล้วนะครับแบบนี้ ก็ เอ่อก็ หมายความว่ามันก็ทำได้นะแต่ว่าช่วงทำช่วงแรกมันก็จะงงๆหน่อยนะครับแต่ว่าโอเคว่ามีมีน้องน้องในกลุ่มเนี่ยเขาทำทำอยู่นะครับเขาก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็ให้กำลังใจอยู่นะว่า มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ อ่า โอเคทีนี้ที่จะบอกว่าความเหมาะสมเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละคือความว่าการกินอาหารเนี่ยเรากินเพื่อสุขภาพนะครับแต่ว่าความอร่อยของอาหารเนี่ยมันนำไปสู่บาปอันหนึ่งที่เรียกว่าความตะกละนะครับมันเป็นความเพลิดเพลินในรสชาติที่เราได้กินเข้าไปนะครับแล้วรสชาติที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็ส่งตรงไปที่ความทรงจำในสมองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับกระเพาะสักเท่าไหร่ไม่ได้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารส่วนอื่น แต่ว่ามันเป็นความสุขจาก จากการรับรู้ทางลิ้นนะครับจากรสชาติ แล้วก็ พอมันมันเยอะเกินเนี่ยเยอะเกินเนี่ยมันก็เสียสมดุลนะครับแล้ว เมื่อมันเสียสมดุลด้านอาหารเนี่ยมันทำให้ อะไรนะเวลาของของการใช้ความคิดเนี่ยมันก็โดนลดทอนไปด้วยนะ เพราะว่าวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเราก็ต้องนอนนอนอย่างน้อยแปดอันนี้ก็แต่จริงๆนอนไม่ถึงนะครับแต่ว่า ภาระของการที่ต้องหาอาหารกินเนี่ยมัน สามสี่ มื้อมันจะแทบจะกินตลอดเวลาเลย นะครับเดี๋ยวกินน้ำหวานเดี๋ยวกินขนมขบเคี้ยวอะไรพวกนี้มันจะกินตลอดเวลา เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยตัวระบบย่อยมันก็ต้องทำงาน มันก็จะไม่ได้พัก แล้วก็ประสาทสั่งการของสมองส่วนหนึ่งก็ต้องส่งสัญญาณไปควบคุมไว้นะครับว่ามันตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหน ส่วนของสมาธิจริงๆมันก็จะมีมีปัญหาอยู่บ้างว่ามัน มันไม่ได้ concentrate ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่ง แล้วแนวทางของสุขภาพเนี่ยมันก็ค่อนข้างกลับมาสู่เรื่องเดิมนะครับเรื่องเดิมก็คือว่าเออ กินอาหาร ทุกวัน นะครับแต่ว่าไม่ได้กินตลอดเวลา แล้วถ้าเป็นบางบางศาสนาเนี่ยอย่างของ อ่าของอิสลามที่เขามีเดือนรอมฎอน ดังนั้นก็ กลางวันไม่กินก็คือสิบสองชั่วโมงเท่ากับว่าเขาบังคับสิบสอง สิบสองไกลๆเหตุที่ต้องบังคับสิบสอง สิบสองไกลๆเนี่ยมันผมเข้าใจได้นะ คือในสภาวะเดิมที่เป็นเป็นทะเลทรายเนี่ย แหล่งอาหารมันไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ ช่วงกลางวัน ปกติเขาจะไม่เดินทาง นะฮะก็เหมือนกับออมแรงไว้แล้วก็โอเคกินการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อจะไปถึงแหล่งต่อไปเนี่ยมันใช้เวลานาน ถ้าเรากินตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรเนี่ยมัน มันจะไม่พอนะครับเพราะว่าที่มีติดตัวอยู่เนี่ยมันคือสำรองนะครับแต่ว่าถ้าเรากินได้หมายความว่าเราอยู่ตรงตรงตรง ตรงแหล่งอาหารแล้วว่ามันมีพอสำหรับการกินนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า เป็นการที่ว่าต้องทำความเข้าใจกับ กับสภาพชีวิตของของ ของตัวผู้คนในยุคสมัยนั้นนะครับ อ่า ส่วนของ อ่าของการกินแบบสามมื้อจริงๆเนี่ยมันก็ก็ตามทุนนิยมนั่นแหละไม่ใช่เป็นอะไรที่ที่ตาม อ่าตามทางตะวันออกนะครับเพราะว่าแม้แต่ว่าเราที่เป็นฆราวาสเนี่ยมันก็จะมีศีลแปดนะครับศีลแปดก็งดมื้อเย็น นะครับงดมื้อเย็นตามพระ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันทิศทางเนี่ยมัน มันไม่ได้เป็นอะไรใหม่นะครับมันก็กลับไปสู่อันเดิมนั่นแหละ แล้วก็เหมือนกับว่าเส้นทางนี้อันนี้ก็นอกหัวข้อนะครับเส้นทางของของการกินที่น้อยลงเนี่ยมันจะให้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ในเรื่องของการทำงานของระบบร่างกายที่มันจะกลับมากลับมาได้เร็วขึ้นนะครับ เรื่องต่อมาก็คือการมีสมาธินะครับเพราะว่าพอสมองมันไม่ได้แบ่งพลังงานส่วนหนึ่งไปคุมระบบการย่อยอาหารเนี่ยมันจะเหลือ จะเหลือ เหลือเซลล์ที่ว่างอยู่นะครับเพื่อทำงานอื่นนั่นก็เรื่องต่อมาอีกเรื่องนึงก็คือว่าเมื่อเราไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้รสชาติของอาหารหรือความอร่อยอร่อยเนี่ยเข้ามาครอบงำชีวิตนะครับบาปของความตะกละนี่มันก็จะเข้ามายากนะครับ บาปของความตะกละพอเข้ามาแล้วมันจะเป็นตัวชี้นำไปสู่บาปบาปอื่นๆก็จะแบบนี้แล้วการกินเนี่ยนะครับการกินเนี่ยมันมีกรรมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่า ในหลายๆเมนูเนี่ยเราไปเจาะจงในการฆ่าสัตว์ชนิดนั้นเพื่อจะมาประกอบอาหาร นะครับเมื่อเรากินพิสดารขึ้นเนี่ยสัตว์หลายชนิดที่ตายเพราะเราเนี่ยมันก็จะติด ติดกรรม มาที่เราด้วยนะครับก็อีกแบบนึง